โมงหกโมงโอ้ยบ่แล้วว่ะบ่ไปหาเฮ็ดเวียกของก่อนว่ะ ลงไปสูบน้ำสูบน้ำแล้วก็รอผู้รอผู้ก็ตั้งกินตั้งกิน
เพิ่นสอนกัน
พ่อ
กัน
พ่อไอ้แม็กกับไอ้ไม้ นั่งกรอกน้ำอยู่ก็เลยบอก โอ้ยขอท่ายแล้วค่ะว่าเอื้อยเจ้าพุ่นนะโอ้ยขอจอยปะนั่นบ่จอยนี่เจ้าจอยพุ่นนะอ้าวเลยว่า แม่เจ้าพุ่นนะมันจอยคือกันฮะ สิไปใช้ละมื้อนี้พุ่นนะ โอ้ย อันไอ้แม่ถามสิไปหน้าเซียวโตพุ่นเลยว่ะ หัวอะไรวะผู้ใหญ่ หัวนี่มีที่สมองอมอนท้าเหลือนะคงซึ้งเนี่ย ไอ้ไม้หัว เจ้าเป็นไรเมื่อไปซอยเพิ่นที่แล้ว ไม่แล้วง่ายเดี๋ยวเอาละ คอยไปละเอาได้สิบมัดคอยเอาหามา ถอนบ่เมื่อยดอกพวกเจ้าบ่เมื่อยดอกไปน่ะแล้ววะ นั่งถอนทีละตุนะ
หญ้าหมอเอ้ยนกกับกามัน เออนกกับไก่ เอาไปมันห่างหญ้ามันได้เกิด
เอาก็มาเฝ้าด้วยค่ะ
โอ้ยไว้เดี๋ยวเขานั่งผีมันก็มาทั้งพูด พอนั่งผีมันลงพูดเข้าไปพูดมันก็มาพี่เก่งใจเนี่ย
ปูปูปูห้า เอาขวดเบียร์ ขวดเบียร์พวกมันไงเนี่ย ขวดหาซื้อหาซื้อพวกคิด เป็นจุ่มเป็นจุ่มของลูกแล้วกินเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ จุ่มนั่นจุ่มนั่นโอ้เราเฮือนเราสับผุนแล้วเฮือนหลังนั่นแหละ
อืม
ปูอ้อมตะกร้าไว้ กล้าไปนอนสันสันแตกโอ้
อืม
กายสันนั่งสันตลอดเนี่ยนะพวกเห็นยังนี่มานั่งสันเลย เกือบเดือนแล้วอ่ะเกือบเดือนเกือบ เกือบเศร้ามือแล้ววันนี้นั่งสั่นอยู่หันจนว่ามันบ่กินแหละแล้ววันนี้แหละ ได้หมักมาเลยถ้าอยู่ผสม
โอเค
บ่ทันหายหายเลย
มาติดเติมน้ำ
มากอันนี้
หมักหม้อเสียเพเด้อ
เอ้า มีเพิ่นเห็นแบบจริงๆมีดเฮา เออ
นี่โตหัว
บ่แม่น
ฮะ
มีดส่วนตัวมีดในเฮือนเฮาเพิ่นว่ามีดเพิ่น ผมบ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของนางข้าวตัว หมกโม่หมกโม่
กินบ่ได้ มันกินหน่อยนะมัน คือจะปลาทูบ่ เฮามันโกนมื้อนี้ มันโกนมันกิน กินมังสวิรัติ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละคือการดำนา
เกิดเป็นลูกชาวนามันก็อย่างนี้แหละ อย่าจ้ำเอ้ย
นี่ คือ
มีป้าซื้อโยเด้อว่าแม่
คือการการดำนาของลินดี เพิ่นสิไปถาเกี่ยวเดือนสิบเอ็ดเอ้อเพิ่นสิไปถาเกี่ยวเดือน สิบสองหุ่นคือกันนั่นแหละ ผู้ดำเกี่ยวก่อนก็บ่ได้เอาควานบักเอาหรอกเพิ่นว่า
อืมเราเป็นแล้วเหรอ อืมรับหน้าไว้เขาทิพย์ก็เด้อ เพิ่นบ่ให้ข่อยใส่ร้าย นี่ดินเนี่ย
กลางสิบ่พอหน้า
ข่อยว่าลำหางใส่ร้ายข่อยว่า
อืม เบิดเท่านี้บ่กะนะ
เนื้อหางนั้นตามเห็นไหม มื้อแรง มื้อแรงลำเขายังดิน
พระเจ้า
พระเจ้าบ่
เออ
ยิน ยิน พาไปมึงคงไปนี่ยิ่งกว่าที่ไหนเลย นี่บ่ แม่มึงมันบ่มีเงินมันมารับจ้างคือ
ชาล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 า ชาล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 า
ก็เอาดังๆแหน่กว่าให้มันได้ยินเข้ากล้อง
เหนื่อย หันใจหันใจ ผลิต เมื่อเช้านี้นะเขาตั้งเปิดคลิปไว้ เขาตั้งกล้องเปิดคลิปไว้ พอก็บ่ได้บอกเสียงเพิ่นพอหาบกาไป ให้นะเราไปจับมัน ไปจับกล้องอะถ่ายเจ้าของไปเจ้าคือเจ้าได้จับนางแอน นั่นแหละแน่นทำน้องนางแอนนะผลิต จะถ่ายไปถ่ายเจ้าของนะ
เอ้า คงเพิ่นบ่ปรับทางหลังให้เฮาเนาะเพิ่นเพิ่นตั้ง หน้าให้เฮาโลด ก็แทนที่สิปรับหลังกล้องหลังติ
เพิ่นซื้อไปชายเจ้าของไปคนละหัว
เห็นตั้งแต่หน้าเฮาแหละ ถ่ายไปนั่น
เอาละเท้า
ห้อยมันสิบ่พาลงให้นะ
มาให้กำลังใจได้
หาเฮาลงไปหน้าตายแล้ว
มื้อนี้คนมาให้กำลังใจนี่นะ
ใส่กระเป๋า เจ๊เจ๊จ่ายเงิน
ตัดเองว่ะอะไรก็ยาหัวมันหรอกให้บ่ถามดอกบ่เห็นมีผู้ถามได้แหละ
เนี่ยเจ้าไอ้ส่งพี่บ่า จะส่งพี่บ่าก็จะถามเขาจะบอกคนเจ้า
แต่เก่านั่นทวันตัดให้แต่คาผมเพนั่นมีแต่ทวันตัดก็มีแต่ผู้ถามได้แหละ อีนายที่โสดก็ค้านมา
เพื่อตั้งให้ที่งามแท้
แม่นผู้ให้ตัดผมให้เจ้า
ว่า
เออ ตัวเองก็เว้าความจริงเด้เนาะ อุ้ยข่อยจักสิไปหาผู้ให้ข่อยโลดหาแต่พ่อเฒ่าข่อยตัดให้ว่ะ
อยากตัดบัวเจ้าก็บอก อันนี้
ให้พ่อเฒ่าตัดข่อยว่า
เจ้าบัวเจ้าอยากตัดก็บอกบัว
อันเจ้าอยากตัดอยู่บ่เจ้าอยากตัดนั่นอีลินเด้อ ข่อยบอกเราในนี่นะอีลินมันตัดอยู่ ไปหามันมันก็ตัดให้อยู่ข่อยว่าสินะ ข่อยอยากถามว่ามันเป็นได้ไรเขาจังถาม
อ่ะคือบัว มันเป็นอะไรมางาม
บ่จัก
ฮ้อนจะฮ้อน มาย่ำฮ้อนมันบ่หมานเว้ย เออ มื้อเช้าผัดบดอยู่แต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย มาย่ำฮ้อนบ่หมานบ่หมานอย่าใส่ใจหยัง ย่ำมื้อเช้าบ่ว่างว่างยามบ่าย ไป ใส่เอาหรอวะท่านเห็นเข้าก็ได้ อืมมันบ่ไหวมันก็ได้มันสิไหวนะ อีแล้วมันให้กินหาให้กูอืม อีกก่อนนะอืม เหนื่อยมันล่ะ
นี่นะฮะกับชีวันนะหุ่นอ่อนเฉยๆ เอาไง
ไปอันนั้น เอาแบบนี้ก็ยามัน
วานเอาแต่ผมผมมีนุชวาน
มาเดี๋ยวก็ได้มันดีๆดอกจักเลย มาดำหน้าค่ะ มาอีกมือเด้อค่ะเด้อ ดำหน้าจ้า ยามแรงยามบ่ายเด้อค่ะเด้อบ่ทันแล้วมาคุณที มาซอยก่อน แดดเนาะฮ้อนเนาะหน้าเจ้า หน้าจะฮ้อนเนาะคุณพี่เนาะ
<laughs> แม่น
เออข่อยบ่มานเนาะมื้อเช้ามันแดดเนาะคุณพี่
อ้าวข่อยยังอยากหัวแต่มื้อจะมามื้อแรก
เออ
ขอยดำหน้ามาเกือบเดือนขอยบ่ได้พ้อแดด
เออ
มื้อจะมาแดดข่อยละโอดหัว
เออข่อยก็ยังว่าอยู่ ข่อยนั้นบ่มานข่อยยังฮ้อน
โอ้ผู้ผู้มากับอัน แสงสว่างเนาะข่อย
สายใจน่ะแม่ยายสายใจน่ะ บ่ได้เพราะว่าอยู่แต่ อยู่แต่ห้องแอร์กับอยู่แต่เฮือนมันห่ม ออกมาเจอแดดน่ะฟ้าที่โทษข่อยว่า คือแดดแค่นั้นล่ะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อเอาใส่ใจ
จ้าเมื่อก่อนเด้อ
มาซอย
เออ
หลายๆตืบ
อืม
มื้อนี้
มาซอยย่ำแรง
เดี๋ยวมากินข้าวต้มมากินข้าวต้มไก่อยู่
อ่า เดี๋ยวโอกาสหน้าพุ่นน่ะมื้อสิหามื้อดีๆซ้ำๆหน้าก่อน
นี่ไงน้ำอร่อย
เออ
น้ำหวานน้ำเย็นบำรุง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกิ่งกลางไปหาเด้อ
จ้า
มาสลองหน้าแล้วกัน
จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
นี่ก็ซ้ำแล้วแหละมันบ่ทันได้มื้อ
โอ้ยซ้ำแล้วแหละค่ะมันมือ
ให้สุดท้ายพี่น้อง สิได้ซ้ำผู้เดียวบ่เห็นไฟมาเลยมื้อนี้ ค่ะดำผู้เดียวอยู่จนเป็นธงน่ะก็ดำมื้อสุดท้ายก็ดำผู้เดียวค่ะ <laughs> นี่เด้อ มองแล้วเด้อพี่น้อง แล้วเด้อเด้อบาทนี่ เขียวไว้อยู่ ดำเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะพี่น้อง